สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างเอนครนายกหรือช่างเอนครนายกนะครับ Facebook เอนครนายกนะครับ วันนี้ เรามาดูวิดีโอฝาออโต้นะครับผม อันนี้เรา จะมาดูว่า ใส่แคมยกเท่าไหร่ จะนั่ง หรือว่าวาล์วจะเกี่ยวกันไหม หรือว่า มันเหมาะสมไหม อันนี้ วาล์ว30 26นะครับลูก59มิลใส่แคมอยู่19 26หรือยก7นะครับนี่ครับ เหมือนเราตั้งวาล์วไว้ครับเนี่ย ปกติครับผม นี่ครับ ก็แก๊กก็แก๊กได้ เรามาหมุนดูนะครับว่า เราจะปิดเปิด เรานี่เราใส่ไปแล้วนะครับแคมเราจะดูว่า ปิดเปิดมันจะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ ว่ามันเกี่ยวกันไหมครับอย่างนี้ ปึ๊บนี่ แสดงว่าอันเนี้ย เกือบ รอบท้ายยังไงก็ไม่ไหวครับผม เพราะ ช่วงกลาง ไม่ผ่าน แสดงว่าเราต้องหาแคมที่มัน ยกน้อยๆกว่านี้หรือว่า เรา ต้องหรี่ใบวาล์วลงนะครับเพื่อไม่ให้มันเกี่ยวกันเพราะอันนี้แหลบกลาง3.8 ครับถามว่าถ้าเราไปใช้กับรถขี่เล่นหรือรถ แข่งมันก็ ไม่เหมาะอยู่แล้วเนาะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่จะทำไปขี่เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด แคม19 26ออกนะครับหรือยก7นะครับ เดี๋ยวทำการถอดออกก่อนแล้วก็จะใส่แคมเป็นเบอร์19 25ครึ่งหรือ6ครึ่งเนาะใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาอันนี้เราใส่แคม19 25ครึ่งนะครับหรือ6มิลครึ่งนะครับ แล้วเรามาดูกันต่อว่ามัน จะเป็นแบบไหนครับ อันนี้คือแนะนำน้องๆที่ทำรถใหม่ๆนะครับอย่างช่างที่เก่งๆแล้ว ก็ มันอาจจะเป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะที่ช่างเก่งๆหลายคน รู้ นะครับ เพราะบางคนแล้วถ้าเป็นรถแข่งยังไงก็ตะบี้ตะบันกันสายไทยอยู่แล้วครับช่างเก่งๆนะแป๊บนึงนะครับ มาดูกันต่อนะครับนี้เราใส่ไป19 26ครึ่งเรามาดูกันนะครับว่า ใบวาล์วเนี่ยครับเนี่ย อันนี้นะครับเนี่ย มันจะมาเกี่ยวกันไหมคือหรือยอดแคมเวลาปิดเปิดแต่มันจะแบบ มาคู่ขึ้นคู่กันอย่างนี้ไหมถ้าขึ้นคู่อย่างเงี้ยบางทียกเยอะเกินเนี่ยทำให้วาล์วมันชิดมากเกินไปครับแล้วเราอ่ะ ต้องมาทำแบบว่าให้มัน ห่างกันให้ได้หนึ่งวิธีนั้นก็คือหนึ่งเราจะมาหลีวาล์วออกหรือเปลี่ยนแคมหานะครับผม มาดูกันนะครับ อันนี้คือเราเปลี่ยนแคมเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บ ห่างขึ้นคู่ นี่ขึ้นคู่นะครับ มาดูกันครับว่าห่างไหม แป๊บนึง นี่นะครับ มองไม่ค่อยเห็นว่ามันเช้าสว่างมาก นี่ห่างนะครับโอเค ห่างมิล ห่างเป็นมิลเลยนี้ นะครับ แสดงว่าเราต้องเลือกใช้แคมให้เหมาะสมนะครับ เช่น เนี่ยเห็นป่ะห่างมิลกว่าเลย แต่แลบกลาง 3.8 แสดงว่า แลบกลางได้ แคมยกเยอะเกินเนาะ มันจะทำให้วาล์วรอบท้ายไงก็เกี่ยวกัน บางทีบางคนบอกว่าต้องใช้การแคมยกเยอะๆแต่อย่าลืมว่าฝาเราอะ ทำสเปคมาขนาดไหน แล้วจะไปได้ขนาดไหนเนาะนี่คือ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากผมแต่อันนี้คือทำให้รถขี่ง่ายนะไม่ทำให้รถแรงผมบอกไว้เลยรถแรงอ่ะมันอยู่ที่คนทำครับ ไม่อยู่ที่ว่าอะไร อ่ะเหมือนกันแทบทุกที่ครับแต่อยู่ว่าเราจะปรุงแต่งมันได้ขนาดไหนเนาะวันนี้ผม มาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะแค่นี้เนาะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผมโรงกลึงช่างเอ นครนายกนะครับ